ฮัลโหลเตงดีเจกบนวพรเต่าทองนะคะ วันนี้ไม่โปนะจ๊ะ เป็นชุดออกกำลังกายธรรมดา โอเค มา สำหรับใครที่ใช้ช่วงของสะโพกอยู่บ่อยๆสะโพก อยู่บ่อยๆแล้วมีอาการตะคริวขึ้นสะโพกนะคะต้องทำการยืดเหยียดสะโพกของตัวเองอยู่บ่อยๆนะจ๊ะเพื่อพร้อม แก่การใช้งานอยู่เป็นประจำก็แล้วแต่นะคะใครจะเอาสะโพกไปทำอะไรก็แล้วแต่เรากันแต่วิธีการยืดเหยียดหรือว่า warm up สะโพกนะคะก็คือต้องฉีกขาออกแบบนี้นะคะข้างในอันนี้คือบริเวณ ในขาด้านในก่อนแล้วก็จะดันไปที่สะโพกด้วยเนาะโอเคท่าผีเสื้อค่ะแล้วก็กระพือปีก ยืดหลังตรงๆฝ่ามือกดตรงด้านหน้าที่ปลายเท้าเกร็งหน้าท้อง หายใจเข้าลึกๆออกยาวๆบินบินบินแรงๆบินแรงๆนับไป สักหนึ่งร้อยทีก็ได้อ่ะครบหนึ่งร้อยทีปุ๊บฉีกขาออกฉีกขาออก ฉีกขาออกอย่างนี้ นะคะฉีกขาออก เห็นขาปะ โอเคฉีกขาออกแบบนี้แล้วพับหน้าอกพับหน้าท้อง ไปด้านหน้า ดัน พลิก พลิก พลิกลงอย่างนี้แล้วก็วางข้อศอกลงด้านหน้า วางฝ่ามือแล้ววางหน้าอกลงด้านหน้า โอเคจะช่วยยืดตรงนี้แล้วก็ยืดตรงนี้ด้วยนะคะจากนั้นค่อยๆเอามือทางด้านขวาไปทางขาด้านขวาหงายฝ่ามือจับไว้แล้วพลิกลำตัว ยืดขึ้น ยืดตรงนี้ แล้วดันตรงนี้ ฮึบไปจับที่ปลายเท้า แล้วยืดลำตัวตรงนี้ออก ยืดปุ๊บ จากนั้น ทำอย่างนี้อีกด้านหนึ่ง
ตรงไหนวะ เขาไม่มีหน้าหมาไม่ใช่หน้าหมาเลยนะ
ยืดยืดยืด โอเค อ่ะ ขยับ ตรงเนี้ย มาด้านหน้าอีก แล้วก็ค้างไว้ โอเค ลองทำดูค่ะ แล้ว ผูกขา เป็นรูปนี้ ผูกขาเป็นรูปนี้ เสร็จแล้วก็ว่ายแขนขึ้น พับลำตัวลง ด้านหน้า จะรู้สึกตึงสะโพกมากเลยแล้วค้างไว้ นับหนึ่งจนถึงสิบ แล้ว เปลี่ยนอีกด้านหนึ่ง ทำเหมือนเดิม นับหนึ่ง จนถึงสิบเราจะรู้สึกตึงตรงสะโพกด้านนี้มากๆเลย อ่ะ ไปทำดูแล้วกัน สำหรับใครที่ถามเข้ามาว่าสะโพกตึงและมีการเอ่มเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นเหน็บอ่ะเป็นตะคริวอ่ะ ที่บริเวณสะโพกต้องแก้ยังไง แก้ด้วยสามท่านี้จ้ะไปทำดูกันละกัน บาย